ค่ะสวัสดีลูกค้าทุกท่านนะคะเดี๋ยววันนี้นะคะแม่มารีวิวลาวาไข่เค็มของคุณแม่กันนะคะสำหรับออเดอร์ข้างหน้านี้นะคะเป็นออเดอร์ที่ลูกค้าสั่งมาค่ะลูกค้าเดี๋ยววันนี้นะคะเรามาดูนะคะลาวาไข่เค็มของเราจะเป็นยังไงนะคะนี่ค่ะน่าทานมากๆเลยนะคะลูกค้า มาชมเลยนะคะ ของเรานะคะแป้งบางนุ่มนะคะบอกได้เลยว่าใครได้ชิมได้ทานติดใจทุกคนค่ะด้านในนะคะ ลาวายังไง นี่เลยค่ะลูกค้า นี่ค่ะไส้ลาวาของเรานะคะไส้เยิ้มๆออกมาแบบนี้เลยนะคะนี่ค่ะ อร่อยมากๆค่ะ นี่เลยไส้จะเยอะมาแบบนี้เลยนะต้องกินให้ทันนะ ใครได้ชิมได้ทานบอกได้เลยว่าต้องติดใจทุกคนค่ะ ทางที่ดีนะเราต้องทานทั้งชิ้นไปเลย อร่อยมากๆค่ะ เดี๋ยวเรามาดูตัวช็อกโกแลตกันค่ะ ค่ะอันนี้นะคะจะเป็นช็อกโกแลตค่ะนี่เลยค่ะช็อกโกแลตนะคะเข้มข้นมากๆแล้วก็อร่อย ติดปากติดใจแน่นอนค่ะนี่ค่ะด้านในนะคะของช็อกโกแลตนะคะ นี่ เอาละเดี๋ยวแม่จะ ให้ทุกคนชมด้านในก่อน
สองเสร็จแล้วเหรอจ๊ะ
นี่ไส้ด้านในนะคะไส้เน้นๆเลยค่ะลูกค้า นะคะ ใครได้ชิมได้ทานบอกได้เลยว่า ติดใจอร่อยจริงๆค่ะ คุณภาพของขนมนะคะ ใช้วัตถุดิบทุกอย่างอย่างดีหมดเลยนะคะ ขนมบ้านคุณแม่ แสดงว่าเริ่มต้นคุณแม่ต้องทำให้ลูกทานนะคะ ไม่อร่อยไม่ได้นะคะอร่อยอย่างเดียวเลยค่ะ บอกได้เลยว่าอร่อยมากๆค่ะ ยังไงถ้าหากว่าลูกค้านะคะอยากจะชิมขนมบ้านคุณแม่นะคะทักเข้ามาได้นะคะที่เบอร์ 0896326198 ค่ะ สำหรับขนมบ้านคุณแม่นะคะขายทั้งปลีกและส่งนะคะลูกค้า ทักเข้ามาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยค่ะบอกได้เลยว่าตอนนี้ฟินกับการทานช็อกโกแลตมากเลยค่ะ โอเคค่ะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะคะขอบคุณลูกค้าทุกท่านมากค่ะสวัสดีค่ะ